กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในช่วงดูดวงอีกแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านแม่ศรีเรือนนะครับแถวๆสุขาภิบาล 3ตอนนี้อาหารเริ่มมานะครับ
ใช่ ค่ะ
แต่ช่างอาหารมาก่อนนะฮะเรามาดูดวงกันก่อน ตอนนี้ได้อยู่กับใครเอ่ย
อยู่กับพี่ขวัญ KNCraZy ค่ะ
KNCraZy นะครับนะตอนนี้ก็ทะลุล้านไปเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
โล่ทองจะได้เมื่อไหร่เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันรอ YouTube ติดต่อมาอยู่ <laughs> ใช่
เดี๋ยวติดต่อมาจะทำคลิปแบบ unpack unbox โล่ทองไหม
ทำ
ต้องทำใช่ไหมได้เดี๋ยวเราดูกันนะครับว่าโล่ทองมันเป็นยังไงมา
<laughs> ใช่ ใช่แล้วค่ะขออนุญาต
ดูไพ่ของพี่ขวัญเลยดีกว่า บ้า คือไพ่ขึ้นแบบชัดมากว่าเป็นคนแบบชอบปลีกวิเวกไม่ค่อยชอบเข้ากับใคร
ไม่ถือ
คือไพ่ถ้วยที่แบบเป็นความสัมพันธ์แย่ๆมันขึ้นครบเลยไง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ใบแรกก่อนดีกว่า Chariot Chariot ก็คือเป็นไพ่จริงแล้วไพ่การศึกษาหมายความว่าคนที่จับได้อะ ฉลาดนะเอาจริงๆนะเป็นคนที่ฉลาดแล้วก็เรียกว่า ถ้าเกิดแบบช่วงเนี้ยอยากจะไปแบบศึกษาอะไรเพิ่มเติมความรู้ใหม่ๆ มักจะทำได้ดี ในช่วงนี้ นะก็เหมาะกับปีใหม่แล้วครับ New Year นะครับเริ่มอะไรใหม่ๆก็ควรเริ่มตั้งแต่ตอนนี้นะดวงกำลังมาแล้วแต่ว่าอดีตดีกว่า
ใช่
โดยพื้นฐานอะ
ช่างน่าเศร้า
ถ้วยล้มนะครับ5ถ้วยความสัมพันธ์ ของ5ถ้วยหมายความว่าเป็นความสัมพันธ์แตกหัก หมายความว่าเป็นคนที่ดวงชวนทะเลาะสูงมาก สามารถ ทะเลาะและมีเรื่องให้กับทุกๆคน
ใช่
นะนี่คือ5ถ้วย
ค่ะ
นะก็พื้นฐานเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแต่เขาบอกว่าเดี๋ยวรอดูไปต่อไป อดีตที่ผ่านมาและยังส่งผลตอนนี้อยู่มันพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์อีกแล้ว ความสัมพันธ์ที่ห่างเหินอันนี้คือแบบเลิกลาใช่ไหม
อืม ใช่
แต่อันนี้คือแบบช่วงที่ผ่านมาสดๆร้อนๆเลย ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเริ่มจะห่างเหินออกไป
ค่ะ
ไม่ได้ถึงกับเลิกคบนะแต่เหมือนกับว่าเฟดตัวออกมาไม่ยุ่งไม่ปฏิสัมพันธ์อะไรกับใคร นะแล้วเอฟเฟกต์เนี้ยก็ยังจะ
โคตรตรง
ส่งผลอยู่ในช่วงนี้อีก 2-3 เดือน แน่ๆ แล้วไพ่แยกตัวขวัญยังขึ้นไม่หมดนะยังมีนี่อีก Hermit นะครับเนี่ย
อีกเหรอคะ
Hermit มันอยู่ตรงนู้น
อืม
แถมให้คุมดวงด้วย Hermit คือไพ่ฤาษีมันคือไพ่แยกตัวเว้ย คือ
ชีวิตเปล่าเปลี่ยวมาก
ใช่โคตรเปล่าเปลี่ยวคือ3ไพ่ขึ้นรวมกันนี่คือแม่งชีวิตนี้แม่งโคตรน่าอยู่คนเดียวอะ
เดียว
<laughs> จริงๆจริงๆนะเพราะว่าด้วยพื้นฐานแล้วอะเป็นไพ่ที่แบบ ผูกสัมพันธ์กับคนอื่นค่อนข้างยาก นะมีดวงทะเลาะเบาะแว้งสูง มากๆบวกกับเนี่ยอดีตที่ผ่านมาก็แบบชอบเฟดตัวอีกแล้วอนาคตแม่งก็วางแผนจะเฟดตัวเองอีกต่างหากนะ
ไม่พอเหรอ
สรุปคือทั้งอดีตปัจจุบันอนาคตก็คือแม่งมีแต่ไพ่แยกตัว
อยู่คนเดียว
นี่คนเดียวไหม
ใช่ดังนั้นช่วง 2-3 เดือนนี้มีโอกาสสูงมากที่ขวัญจะได้ปลีกวิเวกนะแต่ว่าไพ่จะบอกว่าไพ่บนเนี่ยตำแหน่งนี้นะครับมันคือไพ่สโคปดวงแปลว่าทุกๆการกระทำของขวัญอ่ะขวัญมักจะทำอะไรตัวคนเดียว มักจะแยกแบบ จะไม่ค่อยทำงานที่รวมกันเป็นกลุ่ม อือฮึชอบฉายเดี่ยวขอแยกตัวแต่ถ้าเกิดต้องรวมกลุ่มจริงๆขึ้นมาก็จะแยกไปทำในส่วนของตัวเอง แล้วค่อยเอารวมคนอื่น
อืม
มักจะเป็นอย่างนี้มากกว่า นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่อง อะไรก็ตามเรื่องเงินเรื่องเนี้ย จะขอทำคนเดียวจะไม่ขอเอี่ยวกับใครถ้าทำงานก็จะไม่มีหุ้นส่วนอะว่าง่ายๆ อือฮึ ไพ่สีร้อนดีกว่าแต่ช่วงนี้งานกำลังมานะ อือฮึ
อืม
ช่วงนี้บอกว่าเดี๋ยวงานใช่งานจะเข้าในเอาแบนนะครับก็คืองานจากเพื่อนๆฝูงๆนี่แหละจะเข้ามาค่อนข้างเยอะ
งานเข้า
นะไม่ว่าจะอยากได้หรือไม่อยากได้เดี๋ยวมันก็วิ่งมา แต่อนาคตใกล้ครับผมบอกว่าเดี๋ยวน่าจะมีทำงานโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งแหละนะเพราะไม้เท้าคือขึ้นงานเนี่ยชัดๆเลย แล้วบอกว่างานเนี้ยค่อนข้างเหนื่อย นะพอจะรู้สึกค่อนข้างแบบโอ้กินพลังชีวิตกูมากเลยแต่ว่าสำเร็จนะ
เชื่อใช่แน่นอน
ทำได้สำเร็จอย่างน้อยก็ยังดีที่บอกว่าสำเร็จแน่ๆแต่ว่าจะเหนื่อย ค่อนข้างเหนื่อยมาก มาดูปัญหาดีกว่า
มีงานเดียวแหละ
ใช่
แต่ปัญหาของขวัญนะระวังเรื่องเงิน งานขึ้นว่าดีสำเร็จแต่ระวังเรื่องเงินสักเล็กน้อย แต่จริงๆแล้วมันบอกว่าระดับปัญหาน้อยนะเพราะว่าเพจหมายถึงเล็กๆสิ่งเล็กๆดาบคือปัญหา Page of Swords ก็คือหมายความว่าขวัญน่าจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเข้ามา และปัญหาของมันเนี่ยมักจะเกิดจากความติดสนุกติดเล่น Page of Swords เป็นลักษณะของแบบไม่เอาจริงเอาจังอ่ะ ปัญหาขวัญจะเกิดจากตรงนี้แหละจากการที่แบบทำอะไร เล่นๆทำอะไรแบบอาจจะไม่ได้จริงจัง นะ ถ้าเกิดเริ่มมีความคิดนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่บอกเลยว่ามันจะมีปัญหาครับปัญหาที่เกี่ยวข้องตรงๆนะเงิน
นั่นไง
5เหรียญคือไพ่ที่อันตรายมากๆของไพ่เงินคือไพ่แบบ หมดทรัพย์เลยนะ จะเสียทรัพย์ค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเขาบอกว่าระวังแล้วเอฟเฟกต์ที่ตามมาจากใบเนี้ยที่บอกว่าเป็นเรื่องเงินที่แบบจะเสียเงินมหาศาลจะบอกว่าจะทำให้ขวัญเงินจะฝืดจะหมุนเงินไม่ค่อยทัน2เหรียญใช่ป่ะเป็นรูปแบบ วงล้อพันรอบเหรียญนั่นหมายความว่าเงินช่วงนี้จะฝืดมากครับจะขาดมือโดยทั้งหมดเนี่ยจะเกิดจากการที่ เราทำอะไรเล่นๆสักอย่างหนึ่งอ่ะ คำว่าทำเล่นๆนี่คือหมายความว่าเราคิดว่ามันเป็นเรื่องเล่นๆเว้ย เรามองเรื่องที่เราทำเนี่ยเป็นเรื่องเล่นๆและเรื่องนี้จะกระทบกับเงิน นะฮะ เตือนไว้ ว่าถ้าเกิดทำอะไรแล้วรู้สึกว่า คิดว่ามันเฮ้ยคงไม่เอาเป็นไรหรอกเฮ้ยเล็กๆน้อยๆขำๆระวังเดี๋ยวมันจะกระทบกับเงินนะครับปริมาณมหาศาลอาจจะเสียทรัพย์ได้ คราวนี้มาดูไพ่สิ่งที่ขวัญคิดไว้ในใจมันดีกว่า สิ่งที่ขวัญคิดไว้ในใจนะไม่รู้หรอกเรื่องอะไรแต่จริงๆแล้วอ่ะไพ่ ก็ความหมายเขาใกล้เคียงกับไอ้พวกไพ่ปีกวิเวกนะ High Priestess หรือไพ่แม่ชีนะครับคือไพ่ทางสายกลาง
เออ
ขาวดำทำตัวแบบเฉยๆเฉยๆชาๆไม่รับรู้ไม่อะไรทั้งสิ้น สิ่งที่ขวัญกำลังคิดในใจอ่ะ กำลังบอกว่าขวัญน่ะจะวางตัวแบบ เอื่อยๆเฉยๆเรื่องนี้เลย ทั้งๆที่อาจจะรู้ว่าเรื่องเนี้ยมันจะดีหรือไม่ดีหรือว่า มันจะมีปัญหาไม่มีปัญหาขวัญก็จะเฉย วางตัวเฉยๆ เสมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เออ
ซึ่งมันก็จะเป็นมันไม่ได้บอกนะว่าสิ่งที่ขวัญคิดอ่ะจะออกไปทางที่ดีหรือไม่ดีแต่บอกว่าในช่วง 2-3 เดือนเนี้ย มันก็จะมีอะไรเข้ามามากมายแต่ขวัญก็จะเฉย เรื่องกับเรื่องนี้ไปอีก 2-3 เดือนเลย
เป็นคนตายด้าน
ตายด้านใช่ประมาณนั้น อาจจะมีปัญหาแต่ไม่รับรู้ อาจจะรู้ว่าต้องทำยังไงแต่ก็ไม่ทำ ปล่อย
ดื้อ
ประมาณนั้นเฉยๆไพ่10 ใบประมาณนี้มีอะไรสงสัยไหมอยากจะถามเป็นพิเศษ
อืม
แต่ไพ่ไม่ค่อยผูกสัมพันธ์กับใครเลย
ใช่ไหมปีวิเวก
ใช่ ใช่คือไพ่ถ้วย2ใบที่เป็นความสัมพันธ์ตัดขาดอะขึ้นคู่เลยไงแถมมีไพ่แบบฤาษีแยกตัวอีกต่างหาก
แยกตัว
อ่าฮะ แต่ว่าเรื่องงานอะโอเคเรื่องงานนะขึ้นโอเคเพราะว่างานจะเข้าดีแล้วก็ทำงานได้สำเร็จด้วยแต่ที่ต้องระวังก็คือระวังติดเล่น
ติดเล่น
อ่าฮะติดเล่นหรือว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราคิดว่ามันแบบ ขำๆอ่ะ
อ่า
มองเป็นเรื่องแบบไม่จริงจัง ระวังจะเสียเงินเพราะเรื่องแบบนี้
อยากรู้ว่ามหาศาลนี่คือแบบ
เยอะอ่ะ
ขนาดไหน
5 เหรียญนี่ก็คือแบบทำเงินเก็บหมดได้อ่ะ
โอ้ my gosh <laughs> โอ้
อื ม บ้านนี่หายไปเลย
ใช่
ทำเงินเก็บหมดได้นะอันนี้ถ้าที่ดูมาระวัง เพราะบางทีถ้ายกตัวอย่างที่คนเคยจับได้เขาเสียทรัพย์จากยังไงบางทีเขาบอกว่าเล่นๆจากแบบ ลองลงทุนนั่นนี่เล่นๆ อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบให้คนนู้นคนนี้แบบ ยืมไปเพราะคิดว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอกเพื่อนๆกันขำๆเดี๋ยวก็คงคืน เสียทรัพย์อะไรพวกเนี้ยต้องระวัง เราอาจจะดูว่าไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับเราแต่ระวังก้อนเนี้ยมันจะหาย ไม่กลับมาด้วยระวัง
อืม
โอเค ไม่มีอะไรสงสัยแล้วค่ะ
ไม่มีใช่ไหมเคลียร์โอเคครับก็ตามนั้นนะคะดวงของพี่ขวัญ KNCraZy ก็มีแต่พี่ขวัญแหละที่รู้นะครับว่ามันคือเรื่องอะไร นะพี่ก็ไม่รู้ข้อมูลอะไรของพี่ขวัญทั้งสิ้นดังนั้นก็มีอะไรจะฝากเด็กๆไหมฮะ
ก็อยากจะฝากให้น้องๆนะคะ Subscribe ช่องพี่หมอด้วยนะคะ แล้วก็ Subscribe ช่องพี่ขวัญด้วยนะคะ
นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งของพวกเราทั้งคู่
ใช่แล้วค่ะ
นะครับจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของพวกเราแล้วก็ครั้งหน้าจะดูใครต่อไปเดี๋ยวเราติดตามชมครับวันนี้ลาตัวลาไปก่อนบ๊ายบายตากล้องใครตากล้องใคร ไหนดูนะตากล้องดิ
แล้วก็ใคร
เจอกันเสีย